แต่ชนิดนี้นี่สิขึ้นหลายคักพี่น้อง
แกอยู่นู่นค่ะ เห็นบ่คะ เต็มไปหมดดิค่ะ
สองดอกนี่ยิ่งสวยค่ะ สวย ย้ำอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะว่า เห็ดผึ้งขาลายชนิดนี้กินได้เนาะค่ะ กินได้
มาเดินมาเดินไปหาเห็ดมาให้พี่น้องรับชมเนาะค่ะพี่น้องจ้า
เห็ดไข่ก็มี ส่วนนี้ก็จะเป็น เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ย้ำอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะว่า เห็ดผึ้งขาลายชนิดนี้กินได้เนาะค่ะ กินได้
แกอยู่นู่นค่ะ เห็นบ่คะ เต็มไปหมดดิค่ะ
สองดอกนี่ยิ่งสวยค่ะ สวย ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ แต่ชนิดนี้นี่สิขึ้นหลายคักพี่น้อง เป็นกุ้มบักใหญ่เลยดิค่ะ เห็นบ่คะ ขึ้นเป็นพืชไปหมดนู่นค่ะ เห็ดไข่ก็มี ส่วนนี้ก็จะเป็น เห็ดผึ้งขาลายค่ะ นี่ก็คือผึ้งขาลายอีกหนึ่งดอกเนาะพี่น้อง แต่ใกล้ๆกันเพิ่นก็สิมีเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ นี่แห่งดอกใหญ่ค่ะ
แกอยู่นู่นค่ะ เห็นบ่คะ เต็มไปหมดดิค่ะ
สองดอกนี่ยิ่งสวยค่ะ สวย เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินชมเห็ดบนเกาะนี่เนาะค่ะ ว่ามีเห็ดชนิดใดบ้างเนาะค่ะเนาะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน ชนิดนี้กินได้ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ออกเป็นกุ้มเป็นก้อนอยู่ค่ะ พูดดีค่ะ เห็ดไข่ก็มี ส่วนนี้ก็จะเป็น เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ย้ำอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะว่า เห็ดผึ้งขาลายชนิดนี้กินได้เนาะค่ะ กินได้ เห็ดชนิดนี้ช่วงนี้ขึ้นหลายค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเห็ดเผิงขาลาย เข้ายางไปก็สิ เห็น นี่ก็คือผึ้งขาลายอีกหนึ่งดอกเนาะพี่น้อง แต่ใกล้ๆกันเพิ่นก็สิมีเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ นี่แห่งดอกใหญ่ค่ะ เห็ดไข่ก็มี ส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะ นี่ก็คือผึ้งขาลายอีกหนึ่งดอกเนาะพี่น้อง แต่ใกล้ๆกันเพิ่นก็สิมีเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ นี่แห่งดอกใหญ่ค่ะ เจอแล้วค่ะเห็ดค่ะเห็ด มื้อนี้สิพาชมเห็ดบนเกาะเนาะพี่น้องจ๋า เบิงค่ะเบิง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะใช่เนาะแต่อยู่นู่นค่ะ เห็นบ่คะ เต็มไปหมดดิค่ะ สองดอกนี่ยิ่งสวยค่ะ สวย เห็ดไข่เห็ดน้ำหมาก หรือเห็ดนาแลบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้อง เขาก็จะขึ้นไปหมดเลยค่ะเป็นแพ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินชมเห็ดบนเกาะนี่เนาะค่ะ ว่ามีเห็ดชนิดใดบ้างเนาะค่ะเนาะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน เจอแล้วค่ะเห็ดค่ะเห็ด มื้อนี้สิพาชมเห็ดบนเกาะเนาะพี่น้องจ๋า เบิงค่ะเบิง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ แต่ชนิดนี้นี่สิขึ้นหลายคักพี่น้อง ชนิดนี้กินได้ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ชนิดนี้กินได้ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ แน่อยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้อง เขาก็จะขึ้นประปรายเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งด้วยค่ะพี่น้องเห็ด ใช่เนาะค่ะ ก็มาเจอเห็ดไข่อีกหนึ่งดงค่ะ อีกหนึ่งกลุ่มค่ะพี่น้อง หนึ่งกลุ่มใหญ่ๆ อยู่ใกล้ๆเขานี่หอมๆเลยพี่น้องจ้ะ หอมมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้หน้าตาเขาก็สิเป็นคล้ายๆเห็ดไข่ ใกล้ๆเขานี่หอมๆเลยพี่น้องจ้ะ หอมมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้หน้าตาเขาก็สิเป็นคล้ายๆเห็ดไข่ แน่อยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้อง เขาก็จะขึ้นประปรายเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งด้วยค่ะพี่น้องเห็ด ใช่ค่ะ นี่ก็คือผึ้งขาลายอีกหนึ่งดอกเนาะพี่น้อง แต่ใกล้ๆกันเพิ่นก็สิมีเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ นี่แห่งดอกใหญ่ค่ะ นี่ก็คือผึ้งขาลายอีกหนึ่งดอกเนาะพี่น้อง แต่ใกล้ๆกันเพิ่นก็สิมีเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ นี่แห่งดอกใหญ่ค่ะ เจอแล้วค่ะเห็ดค่ะเห็ด มื้อนี้สิพาชมเห็ดบนเกาะเนาะพี่น้องจ๋า เบิงค่ะเบิง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้เยรัศมีอยู่บนเกาะค่ะ แต่ก็เจอเห็ดประปรายเนาะค่ะ เห็ดน้ำหมาก แต่เขาเป็นสีขาวค่ะ แต่ลักษณะของเขาก็คล้ายๆกันเนาะค่ะกลุ่มนี้
ใกล้ๆเขานี่หอมๆเลยพี่น้องจ้ะ หอมมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้ หน้าตาเขาก็สิเป็นคล้ายๆเห็ดไข่ เห็ดน้ำหมาก แต่เขาเป็นสีขาวค่ะ
แต่ลักษณะของเขาก็คล้ายๆกันเนาะค่ะกลุ่มนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับกลุ่มนี้ เดินมาก็มาเจอเห็ดผึ้งขาลายอีกหนึ่งดอกค่ะ นี่ก็เห็ดผึ้งขาลาย เป็นกุ้มบักใหญ่เลยดิค่ะ เห็นบ่คะ ขึ้นเป็นพรืดไปหมดนู่นค่ะ
ใกล้ๆเขานี่หอมๆเลยพี่น้องจ้ะ หอมมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้ หน้าตาเขาก็สิเป็นคล้ายๆเห็ดไข่
ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ แต่ชนิดนี้นี่สิขึ้นหลายคักพี่น้อง
มาเดินมาเดินไปหาเห็ดมาให้พี่น้องรับชมเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ
เต็มไปหมดเลยค่ะ
เห็ดไข่ดอกสวยๆค่ะ สวยงามเนาะค่ะ
ชนิดนี้กินได้ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ แต่เห็ดนี่รู้ค่ะ มั่นใจด้วยว่าเขากินได้ ออกเป็นกุ้มเป็นก้อนอยู่ค่ะ พูดดีค่ะ ออกเป็นกุ้มเป็นก้อนอยู่ค่ะ พูดดีค่ะ เห็ดน้ำหมาก แต่เขาเป็นสีขาวค่ะ แต่ลักษณะของเขาก็คล้ายๆกันเนาะค่ะกลุ่มนี้
ขาลายแต่เป็นหมวกส้มเนาะ
ว้าว ดอกนี้สวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะพี่น้อง
มีหลากหลายชนิดแตกต่างกันไปค่ะ หลากหลายชนิด แล้วเราก็มาเจอดอกนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นผึ้ง ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ แต่ชนิดนี้นี่สิขึ้นหลายคักพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ แต่ชนิดนี้นี่สิขึ้นหลายคักพี่น้อง
สวยงามค่ะ จะมีเห็ดแตกต่างปะปนกันไปนะพี่น้อง
เห็ดอันนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไรเนาะ แต่บ่แม่นเห็ด
อีกหนึ่งเหมือนกันนะคะ หลากหลายชนิดค่ะเอามาให้เพื่อนๆชม นี่แล้วค่ะ เดินไปเดิน นู่นก็อีกค่ะ นู่นก็อีกค่ะ หลายคักจ้ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะเป็นใกล้ๆเขานี่หอมๆเลยพี่น้องจ้ะ หอมมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้หน้าตาเขาก็จะเป็นคล้ายๆเห็ดไข่สวยงามค่ะ จะมีเห็ดแตกต่างปะปนกันไปนะพี่น้อง เห็ดอันนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไรเนาะ แต่บ่แม่นเห็ดแน่อยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้อง เขาก็จะขึ้นประปรายเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งด้วยค่ะพี่น้องเห็ด เต็มไปหมดเลยค่ะ เห็ดไข่ดอกสวยๆค่ะ สวยงามเนาะค่ะ ว่าเขาสวยมากค่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนเป็นเห็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่ก็คือผึ้งขาลายอีกหนึ่งดอกเนาะพี่น้อง แต่ใกล้ๆกันเพิ่นก็จะมีเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ นี่แห่งดอกใหญ่ค่ะ แน่อยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้อง เขาก็จะขึ้นประปรายเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งด้วยค่ะพี่น้องเห็ด ว่าเขาสวยมากค่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนเป็นเห็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แน่อยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้อง เขาก็จะขึ้นประปรายเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งด้วยค่ะพี่น้องเห็ด สวยงามค่ะ